วันนี้แกงไก่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ดอง โลครึ่ง เดี๋ยวเราลวกน้ำร้อนสักหนึ่งรอบก่อน เดี๋ยวให้เดือดอีกนิดนะคะ วันนี้เราแกงไก่ใส่หน่อไม้กันนะคะ เราก็เตรียมหางกะทิก่อน เดี๋ยวเราจะเอาไปเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้เดือด หน่อไม้ดองเราล้างน้ำสองน้ำนะคะ เราไปลวกน้ำร้อนเอาไว้ หน่อไม้กิโลครึ่ง ไก่หนึ่งตัวนะคะ ไก่ทั้งตัวเลย แล้วก็ซื้อตีนไก่เพิ่มมาอีกนิดนึง เพราะที่ตลาดมีอยู่แค่นี้เอง มีใบโหระพา ใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าใส่ให้สวยงามมีความหอมของพริก เราไปผัดพริกแกงกันเลยค่ะ แล้วก็เอากะทิไปเคี่ยวให้ร้อนให้เดือดด้วย เดี๋ยวเราผัดพริกแกงกับหัวกะทิให้หอมก่อนนะคะ หัวกะทิข้นมาก เราผัดสักพักหนึ่งให้พริกแกงแตกมัน กับหัวกะทิเนี่ย ผัดให้แตกมันก่อน แกงไก่ใส่หน่อไม้ง่ายนะคะ การทำก็ง่ายขึ้น ถ้าใส่มะเขือก็มันจะยุ่งยากต้องมานั่งหั่นแช่น้ำให้ไม่ให้ดำ แต่หน่อไม้เราลวกน้ำแล้วก็ใช้ได้เลย ล้างน้ำเปล่า ทั้งก่อนลวกและหลังลวก พริกแกงหอมแล้วเดี๋ยวเราเติมกะหัวกะทิลงไปอีกหน่อยนะ ใส่หัวกะทิไปหน่อยเพื่อจะให้ผัดได้ ใช้ได้แล้วนะคะ หอมมาก ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดพริกแกงเลย แกงไม่เยอะนะคะ ปกติ จะแกงทีหนึ่งไก่สองโล นี่ตัวหนึ่งก็ไม่ถึงสองโล เนื้อไก่เวลาเราผัดแล้วก็จะออกน้ำนะ น้ำไก่จะออกมา เดี๋ยวเราผัดให้เข้าเนื้อกันหน่อย เดี๋ยวผัดสักพักหนึ่งให้หอมก่อน เราปรุงเครื่องไปในเนื้อไก่ เนื้อไก่จะได้มีรสชาติ แล้วก็น้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา เดี๋ยวเราเคี่ยวสักสิบนาทีนะคะ ค่อยมาใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้เลยนะคะ ถ้าหน่อไม้เหม็นโอละเสียรสเลย เพราะฉะนั้นถึงต้องล้างต้องลวกให้ดี เรารอให้เดือดก่อนนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปให้หอมๆก่อนนะคะ ยังไม่มีกลิ่นหอมของเครื่องเลย เดี๋ยวรอให้เดือด นี่เราปรุงรสชาติเข้มข้นแล้วนะคะ มีเค็มมีหวาน ใส่หัวกะทิลงไปเลย หัวกะทินี่ข้นมาก ข้นมากๆ กะทิหนึ่งโลนะคะ ถ้าเรายังไม่ใส่ใบโหระพาเนี่ย แกงก็จะรสชาติกร่อยๆ ข้นแล้วนะคะ น้ำกะทิขาวข้นแล้ว เดี๋ยวรอเดือด อืม แล้วนะคะ น้ำกะทิน่ากินแล้วนะขาวเลย นี่เดือดแรงแล้วเอาพริกชี้ฟ้าสด ใส่ ไม่ต้องต้มนานนะคะ กดให้จม ใส่ใบโหระพาไปแล้วแกงจะไม่กร่อยเลยคราวนี้หอมเลย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ นี่น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ หอมกลิ่นใบโหระพาเลย แกงไก่ใส่หน่อไม้ อาหารโบราณที่พ่อแม่เราก็ทำกันแปลกนะ เขาคิดได้ไงนะว่าอะไรจะมาทำพริกแกงได้ อะไรทำแล้วอร่อย